เชียงไฮ้ใช่บ่
เพิ่นให้เด้เพิ่นตกลงในบ่อนฮู้นะ เทิงหัวเด้
อ๋ออันนั้นบ่เสียงไห้เมื่อคืนน่ะทางเอ้ยก็ไปเฮ็ดงานอันคือเก่าอยู่บ่
บ่ได้ไป เป็นหลายมื้อจะได้เพราะว่าแม่เพิ่นอยู่ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นแล อีต้นเพิ่นถามว่าเงินเดือนเท่าใดแล้วเพิ่นซอย
อื
เพิ่นยังให้อยู่นำลูกไปส่งไปหาว่าอีต้นลูกว่าไปหากะค่ำนะก็ยังง่ายไปอยู่แต่ว่ายังบ่มีหม่องอยู่บอกกับบ่บุญน่ะยังบ่มีตูบมีผาบ่
ม ไม่บ่ อืม
มีน้ำมีไฟว่าเพิ่น
อ้าวพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะ อ่าสถานที่คุ้นเคยกันดีพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้ อ่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งพี่น้องเนาะ อ่าใบไม้ใบตอกก็สิเหี่ยวโหยแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามากะช่วงค่อยค่ำลงแรงแน่จักหน่อยพี่น้องเนาะ อ่าคุ้นเคยกันดีพี่น้องเอ้ยอยู่ อ่าที่ส้นที่พักที่เช่าของทางอ่าน้องดิงดิงแล้วก็ทางน้องตุ้ยนุ้ยเนาะ อ่าสามเมลูกนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาเยี่ยมมายามมาอัปเดตถามไทยเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็มามาชมในช่องของทางบ่เสียงพี่น้องเนาะ อ่ะก็ได้ยินว่า อ่ามีทางพี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่าอยากให้ทางบ่เสียงนี่แหละมาถามเบิ่งว่าทางอ่าแม่น้องดิงดิงนี่ ย้ายไปที่ดินต้นหญ้าไม้บ่ว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่ายินท่องอ่าทางบ่บุญบ้านป้าเฮาก็เพิ่นเว้าอยู่นะพี่น้องมื้อนี้บ่เสียงมีโอกาส อ่าเข้ามาพอดีเนาะมากะ มาพบมาเจอเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ย ไปเนาะเข้าไปโอลม อ่าพูดคุยถามเบิ่งน้ำกันอีกทีหนึงเนาะสำหรับทางครอบครัว ของทางน้องดิงดิงพี่น้องเอ้ยสามเมดู ก่อนอื่นกะ มากับทางบ่บุญเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งแหน่
เป็นจังได
เพิ่นหาลูกเพิ่นบ่เห็นเมื่อคืนนี่ไปถามเอาเองโลดเป็นหยัง
หาลูกบ่เห็น
บ่แม่น หาลูกก็อยู่ในเรือนแต่หาบ่เห็น
ลูกน่ะอยู่ในเฮือนแต่หาบ่เห็น
แม่นได้ยินแต่เสียงไปเบิ่งว่า
เอา
ข้อยก็เห็นแล้วจะขนลุกเมื่อกี้นี่
เอาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยกินนี่ก็ไปอันพาทั้งน้องเตี้ยไปเบิ่งกระตูบนั่นก็มาหรือว่า ไปนั่นก็ข้างอันบาซ่าไปซั่น
ขวัดหากันบ่แม่นง่ายเมื่อคืนนี่
โอ้เม่นโบข้างหลังพุ่นน่ะ
ในห้องในห้องเพื่อนนั่นอยู่แล้ว
สบายดี
โดยอาสบายดีเด้อไอ้เด้อ
โดย
ป้าเป็นจังไดเนาะ เอาหันกล้องมาทางนี้บาดนี่
สบายดีเพิ่นลูก
ทางสองสาวเฮา โอ้จุดใหญ่เป็นชาวนี่เนาะตัวนู้นอีกอะโพด
สบายดีดีๆนะลูก
เอ อเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบ่กระปุ่นมื้อนี่
แม่ในกระปุ่น
อืมน่าสบายดีปะดุ้งก็ดุกนั่งดีๆน้องล่ะ
สบายดีนะแม่ลูกสบายดีเพิ่นนะแม่ลูกสบายดีงามๆแน่
หึ เฮ้ยไปจิไปเฮ็ดแนวนั้น
เฮ็ดดีๆแม่ว่านะ
เอออาหารกล้องมาพี่อ่ะเอาไม้อ่ะคนเก่ง
คนงามเฮ็ดเจือไว้ลูกไว้
อ่ะ สบายดี ได้ยังกินนั่นน่ะ หมากกระทัน อืมกินได้เด้ออิ่มได้ฮะ <laughs> เออเนาะเอาเอาเนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งก็คือเก่าคือเดิมเนาะตีส้นตีเช้ากะ
แม่น
อ่าเพิ่มเติมแน่กะ
นักกว่าเก่า คือสิดีอยู่
อยู่ ผูพังเนาะกูนจงโปงคือเก่า อืม อืม
ฮักไปแล้วบ่เชียงเลย
โดย
ตัวหน่อยก็นอนเมื่อคืนอย่างนี้แต่เสียงอ่ะหายฮือๆว่ะเดี๋ยวหาเห็นน่ะ ตกลงหัน
โดยอ่ะเอาขออนุญาตนี่ เชียงไฮ้ใช่บ่
เพิ่นหายเด้เพิ่นตกลงในบ่อนฮูน่ะ เทิงหัวเด้
อ๋ออันนั้นบ่เสียงไห้เบิดคืนน่ะ
แม่น แม่ว่าเอ้าอยู่ไสวะ มาแล้วว่าลุกมาหาว่าลงในหัน
โอ้ทะลุลงหันเลยอันนี้เนาะ
แม่น มันหักเบิดแล้วเบื้องนี้ก็หักแล้วหักมันหักเบิด
อ๋อ
แม่น
อืมอืมอืม เพราะว่ามันเป็นไม้ผานผาไม้อันนี้เนาะ
แม่น มันกระด้นละเด้
อืม
เป็นปีละ
อืมเอ้าเนาะไปนั่งสาดพุ่นก็ได้เอ้ยพุ่นน่ะ อ่ามันอยากมืดในไปเนาะเอ้ยเนาะอ๋อ
บ่เฮ็ด เด้อตุ้ยหนุ่ยเด้อ
อืม
บ่เอาออกมานะลูก
ผ้าห่มบ่
นั่งดีๆลูก
เป็นจั่งใดเนาะบ่ได้เจ็บได้ไข้บ่ได้โชว์บ่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
ไข่ผู้นี้ไปนอนห้องหมอวันวันพฤหัสนั่นลิงๆ
เอ้าไข้อีกเลย
เป็นวินเป็นเมื่อย
อืมคือว่าไข้เรื่อยแท้นี่บ่ว่า
เป็น เราบ่ได้คนบ่แข็งแรงตั้งแต่น้อยพุ่น
อืม อันน่ะไปไปหาหมอนี่บ่ได้มีโรคประจำตัวหยังบ่
จนเราเป็นเลือดจางแต่ใด แบบว่าเขาว่าเพิ่นว่าขาดสารอาหารนะแบบว่าแบบเราบ่ได้บำรุงนะเราก็ซ้ำเฮาเลยเนาะว่าเพิ่นว่า
อ๋อ
กิน
ง่ายๆซะอันอาหารการกินนั่นแหละเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ดนๆเฮาก็ได้ซื้ออยู่เทื่อหนึ่งเนาะแนวแซ่บก็ ซื้อซี้นซื้อไข่ก็แม่น
เป็นวินตลอด ผู้น้อยนี่เด้ซะ
บ่บ่สู้เป็นไดอันนี้
อืม อืม
เอานั่งดีๆนี่แม่น่ะบ่าวมาหาเพิ่น
อ๋อ <laughs> อืมอันน่ะ ทางช่วงช่วงนี้ได้สะทางเอ้ยก็ไปเฮ็ดงานอันคือเก่าอยู่บ่
บ่ได้ไป เป็นหลายมื้อแล้วได้เพราะว่าแม่เพิ่นอยู่ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นแล อีต้นเพิ่นถามว่าเงินเดือนเท่าใดแล้วเพิ่นซอย
อืม
เพิ่นยังให้อยู่นำลูกไปส่งไปหาว่าอีต้นลูกว่าไปหากะค่ำนะ ได้ซองมาขอยไปเฮ็ดกลางคืนบัดนี้แหละลูกก็อยู่สองคนแล้วเราย้าน
ไปเฮ็ด อ่าเฮ็ดโอนั่นเนาะ
แม่นพอข้อยไปตอนแลงแปดโมงแลงก็จนแปดโมงเช้ามาแหละ
อืมป้าเนาะ
ย้านลูกเด้ พอลูกกับผู้หญิงมันเฮือนบ่หนาบ่แน่นนะแล้วเพิ่นแหละเพิ่นซอยเป็นค่าอันนั้นให้ค่าสำเงินเดือน
เอาง่ายๆซะ จากที่เฮาไปเฮ็ดงานซั่นทางแม่เพิ่นน่ะเพิ่นมองเห็นอยากให้อยู่กับลูกกับเต้าเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นได้ช่วยทางปัจจัย
โดย
เนาะเอาง่ายๆซะ
แต่ละเดือนเพิ่นซอยให้สำเงินเดือนพอมาไล่ใช้ค่าน้ำมันรถน้ำรางก็บ่กุ้มดอกแม่เพิ่นเว้าหั้นนะได้ให้ไปส่งไปืรับลูกซะ
อ ม
อีต้นลูกพอลูกก็กำพร้าพ่อนะเพิ่นบ่อยากให้ปะผู้เดียวเป็นหยังมาผู้หญิงหั้นนะ
โดยโดย
ลูกก็ใหญ่แล้วเพิ่นว่าแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นว่าแนวนั้น
อืม อืม ก็เป็นห่วงทั้งลูกๆนี่แหละเนาะ
โดย
อืม บ้านเฮือนก็คือเห็นนะเนาะนอนไห้เบิดคืนซะบ่จะบ่นะ
<laughs> ก็บ่ให้ลูกก็ได้ยินเสียงไห้แล้วแม่ละหา
บ่ล่ะ เออๆอยู่บ่เบิ่งแล้ว
แม่น
อยู่ใต้ตารางพู้
แม่นอยู่ใต้ตารางให้เพิ่น ลง
<laughs>
<laughs> ข้อยเลยบ่เห็นเพิ่น
เออบ่ล่ะ แรงนี่อีกนี่เนาะ
แล้วนอนเบื้องพี่
อืม
นี่หันเด้
อืม อืม อ้าวเนาะก็ถือว่าทางแม่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นอยากให้อยู่นำกันหั้นแหละเนาะนี่ดิ
โดย
อืมแม่น
เพิ่นนี่ต้นลูกอีต้นลูกข้อย
อืม
บางทีก็มาก็จนค่ำไปหับเนาะเลิกหาหกโมงไปหับลูกแล้วก็กลับมาบัดไปเฮ็ดเวียกอีก
คือว่าเอาง่ายซะไป เลิกจากเรียนห้าโมงแลงเนาะทางน้องดิงเลิกโรงเรียนก็เจ้าก็ไปรับมาส่งพี่
แม่น แม่น
แล้วก็ไปเฮ็ดงานต่ออีก
ไปเฮ็ดอีก
อืม
เฮ็ดเวียกอีก
อืมๆๆอ่าหยุดหยุดพักหนึ่งแล้วเนาะ
หยุดพักหนึ่งได้สิบมื้อสิบปลายมื้อแล้ว
เออ
แม่เพิ่นให้หยุด ก็เลยหยุด
โดย
แต่ว่าเราเห็นข้อยไปกลางคืนหั้นนะกลางคืนผัดแจ้งมาว่าลูกก็อยู่สองคนอยู่นี่
แม่นก็แน่นอนอยู่แล้วน่ะเนาะไปอืมกลางค่ำกลางคืนนี่แหละ
แล้วเราย้าน อาจสิบ่พอค่าใช้ค่าจ่ายก็อดเอาแหล้วล่ะว่าเชิงซ้ำลูกใหญ่
อืม
เผื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเพิ่นก็ว่า
โดย
เรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็เผื่อมีผู้ใดใจดีซอยแม่เพิ่นก็สิซอยตื่มอีกเพิ่นว่าเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่มีเพิ่นว่า
อื ม โดยโดย อ่าแบบสมทบช่วยกันเนาะ
โดย
โดยเอ้ามาแล้วก็คือว่ายินทางบ่บุญว่า อ่าทางเอื้อยสิย้ายไปที่ดินตอนหญ้าใหม่บ่
ก็อยากย้ายไปอยู่แต่ว่ายังบ่มีหม่องอยู่เว้ากับบ่บุญน่ะยังบ่มีตูบมีผาบ่
อื ม
มีน้ำมีไฟว่าเพิ่นน่ะ
เอาง่ายๆสามีแต่เลื่อนจะล่นอยู่เนาะเฮาไปอยู่มันก็นึ่งมานี่ต้อง
แม่น
อ่าเราแรกมันต้องมีน้ำเนาะ
โดยจุดสำคัญน้ำในการใช้แม่น
น้ำแต่ว่าสีส้นสีเทาเนี่ยเฮาเฮ็ดตูบก็ได้เนาะ
แม่นแนวใดก็ได้เพราะว่าเรา
อ่าเฮาเฮ็ดตูบคล้ายๆคืออ่าน้องอ่าเอ้ยเพ้นน่ะเนาะ
โดยข้อยก็บ่เห็นดอกเพราะเพิ่นว่า
อ่า อ่าทางเอ้ยเพ้นก็ได้
ตูบพออยู่ก็อยู่ได้นะมันบ่ยากตัวนั้น
อ่า อ่า
ก็มัน
แต่ว่าหลักก็คือปัจจัยกับน้ำในนั่นแหละเนาะ
โดย
อ่า
บ่มีน้ำยากอยู่ไสก็
อื
ไฟยังว่าเราใช้อันนั้นกระตาสาก
ม โน่แต่ว่าอยากอยากไปง่ายไปชูอยู่พุ่นแหล้วเนาะมันจังอันนั้น
โดย
อืม อืม <laughs> อัน บ่ได้เข้าไปเบิ่งเลยบ่ช่วงนี้กันที่
ไปตั้งแต่หุ่นไปกันเพิ่นว่าอันนั้นแม่เพิ่นอันนั้น ซอยให้ว่าให้ไปซื้อลักค่ะเพิ่นฝากมาเดือนนี้นะ ไปซื้อลักสี่ลักมาไปพังไว้เฮาเงินเฮาบ่หลายแล้วว่ะ ลักหนึ่งก็แสนปลายได้ยินบ่บุญเว้า
อืม ลักลักหัวนี่บ่
แม่นลักดินให้พังสี่แจ้ไว้ก่อนแม่เพิ่นว่า
เอาเอา ง่ายๆครับเพราะว่าเดินนี่มันมีสี่สี่มุมเนาะ
โดย
สี่มุมเลยอ่าฝั่งสี่จุด
โดยพังไว้พังลักใหญ่ไว้
อื ม
วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ว่าสิไปอีก
อืม
ไปก็ไปเบิ่งซื่อๆเนาะบ่พุ่นว่าเฮ็ดหยังก็ต้นทุนมันสูง
เออ ก็เข้าใจเยอะเพราะว่ามันกันเฮาไปปลูกไปผังเนี่ยมันมีน้ำมีในเนาะ
โดย
แล้วก็บ่มีหยังเอาง่ายๆซะคือถ้าเฮามีหัวแหละเฮายังว่า
ได้ไปปลูกหันปลูกนี่ไว้ปลูกบักมี่บักม่วงไว้
เออปลูกหัดปลูกนี้ อ่าอันนี้มันมันบ่มีหัวมีหยังเนี่ยมัน ปลูกหยังก็บ่ได้หรอกมันคุ้ยก็หลาย
โดย
อันหนึ่งมาแถวนั้นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังบ่แล้วแต่ที่นั่นน่ะ อ่า ถ้าบ่เฮ็ดหัวนี่บ่รอดลอกแบ้ก็หลายอีก
โดย
ถ้าเฮาไปปลูกไปพังกัน อืม
ว่าสิไปพังลักไว้ทิศนี้
อื ม
สี่ลัก
อืมเอาเนาะก็ ไปฝังลักหัวไว้
น้องยังลิงเพิ่นแลเว้านำบ่บุญว่าให้มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเพิ่นแหน่เพิ่นว่าให้ช่วยหลานแหน่
สี่จุด อื ม
มื้อนั้น
โดย เจ้าอยากได้หยังล่ะได้อยู่ที่ดินใหม่ อยากได้เงิน
เว้าดีๆนั่งดีๆเนี่ยลูก
อืม โดย มีที่แต่ว่ามันบ่มีเฮือนก็คือเก่าเด้อเนาะ
โดย
อืมเลยอันโทษเด้ออันที่เจ้าของที่อยู่นี่เพิ่นเพิ่นเป็นบ้านนี่ได้ซะตอนนี้นะเพิ่นยัง
เพิ่นยังบ่ได้ว่าใดบ่ทันได้เห็นเพิ่นมาใด
เออ
เพราะว่าเพิ่นบ่สำบาย
อืม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นบ่สำบายว่ะเพิ่นเห็นมา
โดย
พี่น้องเพิ่นเองนะเว้า
อืม
เราบ่สู้มาดอกผู้เราซื้อต่อจากตัวนี้หั้น เพราะเราเฮ็ดธุรกิจเราบ่ได้สู้มา
อืมเอาซะเนาะใครเนาะซะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
อ่าอยู่ไปก่อน เนาะเอาเอา ปัจจัยก็ถ้ามีที่มีแล้วก็สิมีหัวก่อนเนาะเราคือหัวกันมีหัวแล้วจัง
โดย
มีเฮือนมีซาน
โดย
อืม เพราะคนไปอยู่พุ่นนี่ก็พุ่นละไปเฮียนอยู่บ้านพ้นสิมพุ่นละ
โดยก็บ่ได้ไกลเด้ก็มันน่ะ
เออย่างออกมาประมาณ สองลักสามลัก
ประมาณสองลักปลายสามลักนี่แหละ
อืมสองลักปลาย
ให้รถถีบแล้วก็มีพอรถบ่หลายให้เราขี่ได้รถถีบ
ก็ฮอดได้ อืม แม่นอยู่หั่นบ่มีรถได้มันเป็นแบบว่าเป็นจัดสรรเด้
โดย
ตอนเช้าก็ปั่นรถถีบออกมา
อยู่พี่บ่กล้าให้ขี่ไปดอกย้าน
โอ้บ่ได้ดอกนี่นะทางหลวงเลย
รถจนติดๆแต่ขนาดเขาไปส่งลูกนี่ขนาดเขาขี่รถใช่ไหมเขายังตามก้นรถเขาขนาดว่าขี่ระวัง
มันเป็นทางใหญ่เลย อื
รถมันหลายโรงจักรโรงงานหลาย
ม แม่นแหละ ช่วงนี้ก็รถรางเกี่ยวกับ อ่าคนขับคนหยังนี่ก็คือว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยได้ช่วงนี้ก็
ไม่เราแต่ตำอยู่โรงเรียนตำเด็กหน่อยเขาตำยังไปเลยหลายคนอยู่
อ่า อื
คอยละย้านเพิ่น
ม
ลูกก็ตอน
ต่ำชนแล้วเพิ่นไปเลย
แม่น ขาเราจนหักเลยตอนหน้าโรงเรียนลูกเขานี่
อ่า
รถใหญ่คอยละย้านเราขี่รถถีบไฟฟ้า
รถถีบไฟฟ้านี่เนาะ
โดย
อันผู้ใหญ่บ่คือเด็กน้อย
เด็กน้อยเรียนของปห้า
อืม โอ้ยเนาะสำคัญเลยนี่เนาะ
แม่นคันไปพุ่นน่ะใช้เพิ่นขี่รถถีบ
เนาะ
บ่รถบ่หลาย
แม่น คำนึงมาอยู่บ้านพ้นสิบนี่มันมีตั้งแต่ประถมจนฮอดจบเลยเลย
แม่นฮอดม.ปลายเลย
ง่ายอยู่ ม.ปลาย
เรียนหม้องเดียวเลย
เรียนหมู่เดียวเลยแต่เขตบ้านท่านนี่ก็ยังไปเรียนอยู่พุ่นเด้จบมาพุ่นเด้
แม่น
อืมเอาตอนนี้ก็ทางแม่นี่ก็ไปไปส่งคือเก่าตอนนี้ก็เนาะเรียน
ไปส่งคือเก่า ไปส่งไปรับคือเก่า
อื ม อืม เนาะคือว่าคำไว้แท้นี่
มืดซื่อๆติทันได้นั่นปานใด หาห้าหกโมงทันได้ฮอดดอกส่ำนี้ค่ะ
เนาะแต่ว่าดีแต่ว่ามัน บ่ถึงกับหนาวปานใดเนาะ
แม่นข้อยบ่มักอากาศหนาวคันหนาวแล้วข้อยอยู่บ่ได้
<laughs>
มันหนาวอยู่ในใจบ่เสียงจะก็เป็นคือข้อยบ่สั่นโลด
ผมก็เป็นเป็นกันหมดนั่นแหละ
บ่หมู่หนาวอยู่แต่หมู่ยังพออยู่ข้อยนี่หนาวตีนมือเย็นแล้วก็สั่นอยู่ในใจสั่นแบบมันอยากแข็งโลด
เออ
หนาวอีหลีแล้วข้อยบ่ได้เดะ แบบข้างกระไตมันอยากอันนั้นโลดอืมหมด
เออเออ
มันมาตึกตุกน้ำ
ไอ้อากาศก็เริ่มธรรมดาอยู่ถึงกับหนาว
มันร้อนพออยู่
อืม
บ่มักอากาศหนาว
เนาะอันข้างๆบ้านน่ะเพิ่นเฮ็ดดุดหยังซะนั่นน่ะ
เพิ่นไปจกหนองสระอยู่ดง
ชุกหนองสะ
อยู่นาเพิ่น
ป๊าทุเนาะ บุกเบิกนะอันนี้เนาะ
แม่น
อืม เอาเนาะมืดแล้วบัดนี้อัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังเนาะมื้อนี้
สิชมผักกันแหละซื้อชมผักเขามาขาย
อืมชมผัก
แม่น
อื
เล่ม
ม <laughs> อ้าเบิ่งเด้อน่ะมุดเบิ่งแน่ เต็มอยู่มุดอยู่ดิน พู้ อยู่เยอะอยู่
ยามนี่ไล่แหละหมุดมันไก่ป่าแม่นมันไก่ป่า
มุดคันเนาะ อืม
เขาดูดป่ามันก็กลับมาก่อนอยู่ก้อนไม้นี่
อืม
ไปเห็นบ่เชียงมาแต่ดนเนาะตัวหน่อย
อืม
<laughs> จักปีนะตัวนี้
หาปีเลย
ห้าปีเนาะ
พอดีเต็ม
อืม
เพิ่นครู่เพิ่นก็โทรมาให้ไปถ่ายรูปให้มื้ออื่นสิไปถ่าย
ถ่ายรูปเห็นยังนะ
เอาอนุบาลสามเด้สิจบอนุบาลสามเด้
โอ้ อยากแล้วซะเนาะ
สิไปปหนึ่ง
เป็นปหนึ่งได้บัดนี้
แม่น
อ่าต้องถ่ายรูปมันกรอกฟอร์มเอกสารนั่นนี่เนาะ
แม่น
แม่ต้องต้องมีอันนั้นนำ
มีอะไร
ถ้าลืมเลย
เออลืมแล้วก็มื้ออื่นจังเว้า
<laughs>
พี่ทาไปคู่เขาบอกมีหูอันใดดิ ลืม พี่ทาไปคู่เขาบอกหู
โอเคโอเคมื้ออื่นสิไปถามให้
อืมเอาฮะเนาะรถรางได้จะเป็นได้ขี่ดีขี่ม่วนอยู่บ่บ่ได้มีปัญหาบ่
อันมันก็เริ่มมีปัญหาเริ่มถามหาเงินอีกแล้วนี่
อื
สเตอร์
มสเตอร์เฮียนบ่
แม่น สองแสนเจ็ด
บ่
ไปเปลี่ยนละ
เพราะว่าเป็นรถมือสองแน่เนาะ
แม่นแล้วก็ยางหน้าเขายังบ่ได้เปลี่ยนก็หาก็เปลี่ยนแต่นะ
อื ม
ยางหลังเปลี่ยนยางก็บ่ได้ถูกได้สองแสนปลายอยู่
โอ้แพงเด้ของซุมื้อนี่
สองแสนสองแสนเจ็ดเปลี่ยนยางค่ะ
อืม แม่นนะ
แล้วก็กับสเตอร์เขายังบ่ได้มีเงินมันตกอยู่ห้าแสนปลายเกือบหกแสนมานะจุก่อนคอยขี่ไป
อืม ตึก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 เลยเนาะ
แม่น
อ่าสเตอร์เหียนนี่
มื้อนั้นก็ยางหัวก็เปลี่ยนแต่ยางในเพราะว่าเขาให้เปลี่ยนแล้วยางนอกมันหมดลายแหละขี่ไปมันก็หัวก็ใส่พอได้ขี่
อื ม
เปลี่ยนยางในผัดยังสี่ห้าสิบหนึ่งนะก็มันค่ะ
อืมอืม
ยางนอกยางในผัดแพงจะดื้อ เดือนนี้จะเปลี่ยนลายยกลีนเลยนี่เกือบหกเจ็ดแสนพู้นแหละ
เช็ครถนั่นแหละเนาะ
แม่นคันบ่ใช่แบบมันสินอกเด้บ่เปลี่ยน
อืม
ลีนกะเจ็ดสิบห้าแหละอันนั้นอันนี้ก็ทั้งคันเปลี่ยนยางกับสเตอร์ก็ หกเจ็ดแสนแหละ
โดย
สองอย่างค่ะ
อืม เอาซะเนาะมีแต่ว่าคอยมาคอยขี่คอยไปหั่นแหละเนาะ
คอยขี่คอยไปคอยนั่นได้พอได้พอได้ขี่แต่ตอดแต่แตะ
อืม โดย อ้าดูเนาะสภาพอากาศก็ อ่าบ่ได้เข้ามาแต่หึงนะส่วนหลายนี่เฮาช่วงนั้นมานี่สิแม่นช่วงอ่าฤดูฝนเนาะ
โดยมายามนี้ฤดูหนาว
อ่ามายามแล้งนี่ก็อีกแนวหนึงเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม เนาะ เอาเนาะสำหรับทางที่ดินตอนนี้ก็มีแต่วางแผนไว้ว่าจะไปฝังลักหัวไว้สี่จุดก่อน
โดย
อืม
ทำท่าแห้งเฮาหั้นแหละ
เนาะตามกำลังเฮาเนาะ
อันนี้ก็แม่เพิ่นช่วยมา
อืม
เพิ่นน่ะเฮาบ่หลายก็แบ่งไป ใส่หลักไว้ก่อน
อืม
คือว่า
โดยโดย
ยุคหันวิทย์นี่บ่เสี่ยงเลยยังก็แพงเมื่อย
อ่า
เขายังว่าสบุญเอามาให้มื้อนั้นน่ะได้หลายมื้อเลย สามตัว
เป็นถุงบ่
บ่
ถุงห้าโลนี่บ่
เป็นธงธงห้าโล
อ๋อ
ก็ยัง ยังธงหนึ่ง มีกับไข่หมดแล้วมันหลายมื้อแล้วลูก
อืม
กับน้ำมัน
สองสองทิศนะ
โดย
ก็บักเพชร
ก็
บักเพชรพอแล้ว เครื่องขายของซอย
ซื้อข้าวกับแพง
ข้าวนี่ก็โลสิบห้าสิบหกพุ่นได้เดี๋ยวนี้ก็
สิบห้าสิบหกพันเลยโลหนึ่ง
แพงอยู่ได้
โลสิบโลกะแสนหกเลย
กับข้าว
อืม
นั่งดีๆลูก
โดยโดย เนาะเอาซะเนาะมันค่ำมันมืดนะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาอันบ่เชียง พอดีกินกระพุ้นกับว่าบุญ พอดีนึกเห็นทั้งน้องตุ้ยนุ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย มักกะใช้ได้นี่
อ่า เพิ่นมากินกระพุ้นแห้ง อ่าสองเอ้ยน้องเอาบ่มื้อนี้
อืม
<laughs>
เขากินได้บ่ข้าวปุ้น
เออ
กินแล้ว
อืม เอาเนาะไปซะเนาะไปเอาอยู่รถพอเชียงพุ่นละ
ไปไหมไปเอาน้ำหลดมาเสียง
ไป
ถูหญ้าเพิ่นเด้อลูกเพิ่นเอาให้เด้อลูกเด้อใช้เกิบจะได้ซะ
ดู อืม ใช้เกือบเด้อใส่เด้อหมุดลายครับ อืม
หมดกะหลายยามพ้นก็พอยามพ้นยามใดก็พอยามนั้นหมด
เหมือนแล้ว ไปละยากก่อนเจ้า เนาะ
เอาไปเมียนนั่นนี่พอผมนะ
อืม อืม พี่มาฟังนี่ล่ะ พี่มาฟังนี่ อืม โอ้ยมืดในเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อนบาดนี้ Let's go จ้าเอว่าบุญ
ขนมบ่
อ่าขนมกับแม่นว่าบุญนะ
เออ
เอาจับเอาล่ะ ขนม อ่าแล้วก็กับ ข้าวปุ้น นี่ อ่ะมาพี่เอามาพี่ก่อน อ่าให้เอ้ยหิวทางนี้เนาะ
ใจขยะ
อืมเอาเนาะไป โอเคแล้วบาดนี้พี่น้อยไปพอได้อยู่ได้กินบรรเทาไปก่อน อืม ไปขอย่างเด้อเนาะป้ามื่นแห้งดิโลนี่พี่น้อย อืม เอาเนาะมีแต่ว่ากระต้มขนมนี่แหละเด้อ
โดย
อ่าพอได้อยู่ได้กิน เอาไว้มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮา
โดย
อ่าได้รับไปชมเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้มันค่ำมันมืดแหละ
โดย โดย
อ่าเด้อเนาะเอาเอา
อย่าเพิ่งกินคือบ่แม่ไปกินโรงเรียน
<laughs>
มันสิเบิด
เอาสู้ๆเด้อเด้อ
โดย
บ่เสียงเดินทางก่อนเป็นเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
โดยโดย เอาเนาะใช้บาทในทางไหน
จะ ปิ่นมาไหมลูก
สบายดีพี่น้องได้เนาะ
สบายดีเพิ่นได้ลูก งามๆ เอา
<laughs>
สบายดีขอบใจหลายๆเด้อบ่เสียง
โดย
สุขภาพแข็งแรง อืมร่ำรวยปีใหม่เลย
โดยเนาะเอาบัดดีปีใหม่
โชคมันกว่าเก่า โดย
<laughs> เนาะอ่ะพอเชียงขอไม้แน่เนาะ
โดยโดยโดย
ครับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย พากัน อาบน้ำอาบในนอนบัดนี้เนาะ
แม่นแล้วกินข้าวแล้วพากันนอน
ค่ำมืดเลย อืม แรงนี่ก็นอนตกอีกแล้วนี่เนาะ ปูนชงโป่งอยู่พี่น้องเอ้ยเฮือนเรากะ เอ้ยเอาเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องอีกรอบนึงแน่
บ่เชียงนี่
โอ้ย เนาะไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย สภาพนี่ อ่าถือว่าแบบเฮาบ่ได้เข้ามานานแหละคือว่าแปลกๆหูแปลกตาแบบนึงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเนาะก็ถือว่าบ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละอ่าเพิ่นก็มานั่งเล่นโฮแซวกันเนาะก็บ่อ่าเป็นตาย้านปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียง อ่ามาอยู่มาหากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะเอาก็สำหรับทั้งที่ดินต้นหญ้าก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมมากก็ อ่าทั้งมีเมใจดีบ่ซั่นเนาะได้ อ่าช่วยทางปัจจัยให้ออกทางเหตุงานและเพิ่นอยากให้เรามาอยู่กับลูกกับเต้านะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่าเป็นเรื่องดีพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับทางที่ดินต้นหญ้าก็ยังบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้บ่เสียงมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮา อ่าได้รับไปชมเบิ่งนํกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะสำหรับทางครอบครัวของทางแม่น้อง ดิ่งดิ่งพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาหลายอยู่ได้พี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้เข้ามาพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเบิ่งนํกันไว้โอกาสหน้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพบมาเจอกันอ่าทางเขตเพิ่นพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียง ลาพี่และน้อง เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนไปก่อนพี่น้องเนาะ เอาไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนสบายดี